อ่ะขอความสุขความเจริญในธรรมสุขสวัสดีแก่ลูกๆนักเรียนสายชั้นป หก นะครับโรงเรียนวัดดอนเมืองทหารอากาศอุทิศทุกคนนะครับโลกนะครับนะเป็นไงบ้างนะครับทุกคนไปฉีดวัคซีนใช่ไหมครับนะทั้งไอ้คอตีบด้วยใช่ไหมโลกนะครับทั้งฉีดวัคซีนคอตีบนะครับนะแล้วก็อ่า วันอังคารนี้ใช่ไหมอังคารที่ยี่สิบห้าใช่ไหมลูกนะครับพวกเราก็จะได้ฉีดหลายหลายคนนะครับก็จะฉีดไอ้ไวไฟเซอร์ใช่ไหมครับนะฉีดไฟเซอร์กันนะครับนะก็ขอโชคดีนะครับนะโชคดีนะครับนะเขาบอกว่า ถ้าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิมันขึ้นดีเนี่ยนะครับนะเขาก็มันจะเป็นไข้นะครับมันจะเป็นไข้นะครับนะแต่ถ้าถ้าใครไม่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยนะครับแสดงว่าภูมิไม่ดีนะครับภูมิไม่ดีนะนะฉะนั้นก็พยายามให้เป็นไข้อยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะเรียน นะครับพยายามเป็นไข้อยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะลูกนะนะครับนะนะนี่ก็คืออ่า เนื้อหานะครับนะครับสำหรับที่ทุกคนไปฉีดวัคซีนมานะครับซึ่งวันวัน สัปดาห์ที่ผ่านมาที่หลายๆคนไปฉีดในเรื่องของอะไรนะนะวัคซีนคอตีบใช่ไหมลูกนะครับคอตีบนะครับพระอาจารย์ก็แวบไปดูด้วยนะครับพระอาจารย์ก็เชื่อแน่ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ได้เจอพระอาจารย์อยู่แล้วนะครับนะ นะนะครับนะซึ่งก็สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งป หกทับสองนะครับหกทับหนึ่ง หกทับสี่ หกทับสอง หกทับห้านะครับก็ไม่ได้เจอกับพระอาจารย์นะครับนะนะครับเมย์ก็จะเจอกันบีบเค้กแก่ นะก็จะคงจะได้เจอกันสัปดาห์ต่อไปนะครับนะโอเคครับโลกนะครับนะสำหรับป หก โรงเรียนวัดดอนวัดดอนเมืองฐานอากาศอุทิศทุกคนนะครับนะวันนี้เราจะเจอกันนะครับในห้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะครับนะตราบใดที่นักเรียนยังไม่ได้ฉีดสองเข็มนะครับนักเรียนนะไม่ได้ฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับยังไงก็ต้อง <laughs> ต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อนโรงเรียนยังไงก็เปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับนะ โอเคครับโลกนะครับเข้าสู่เนื้อหากันนะครับวันนี้เราจะขึ้นในเรื่องขององค์ประกอบที่ห้านะครับนั่นก็คือศาสนพิธีนะครับศาสนาหรือพิธีหรือพิธีกรรมนะครับของศาสนาต่างๆนะครับนะพิธีกรรมของศาสนาต่างๆนั่นเองนะครับ นะฉะนั้นอันดับแรกนะครับองค์ประกอบที่ห้าของพวกเรานะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นศาสนพิธีนะครับของศาสนาต่างๆนะครับนะศาสนพิธีนะครับนะของศาสนาต่างๆเนี่ยศาสนพิธีคืออะไรใช่ไหมครับนะศาสนพิธีก็หมายถึง พิธีกรรมนะครับของแต่ละศาสนานะที่ประพฤติปฏิบัตินะตามความเชื่อของแต่ละศาสนานั้นๆนะครับนะทั้งฉะนั้นห้าศาสนาหลักในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือว่าซิกก็ดีเนี่ยนะครับทุกๆศาสนานะครับก็จะต้องมีองค์ประกอบของ องค์ประกอบที่ห้านี้นะครับนั่นก็คือศาสนพิธีเนี่ยนะครับนะทั้งนั้นการการทำในการศาสนพิธีเนี่ยก็เพื่อให้ ศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยได้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสความศรัทธานะครับและเมื่อเมื่อเกิดความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาแล้วเนี่ยวิธีการปฏิบัติเนี่ยนะครับก็จะย่อมเกิดส่งผลให้ ผู้ผู้นั้นเนี่ยนะครับมีความสุขความเจริญและก็เกิดความเชื่อต่อศาสนาของตนเองหนักแน่นขึ้นมากขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือ ศาสนพิธีนั่นเองนะครับอันดับแรกนักเรียนมาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของศาสนพิธีของทางพระพุทธศาสนานะครับนะพระพุทธศาสนามีศาสนพิธีหรือว่ามีพิธีกรรมนะครับมีพิธีกรรมที่สามารถจำแนกนะครับได้ออกเป็นสองประการนะครับเป็นออกเป็นสองประการนะครับนั่นก็คือศาสนพิธีหรือพิธีกรรมที่เป็นพุทธบัญญัตินะครับหรือว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งก็เป็นพิธีกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ปฏิบัตินะครับเช่นพิธีการบรรพชาใช่ไหมครับนะพิธีอุปสมบทนะครับนะพิธีทอดกฐินอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น ศาสนพิธีนะครับที่ เป็นพุทธบัญญัตินั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตนั่นเองนะครับนะซึ่งพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตและก็ทรง อนุญาตให้กระทำนั่นเองนะครับนะนี่เรียกว่าเป็น พิธีหรือว่าพิธีกรรมหรือศาสนพิธีนะครับในด้านของเป็นพุทธบัญญัตินั่นเองนะครับที่ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตนะครับประการที่สองนะครับนั่นก็คือศาสนพิธีหรือพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะครับเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา ซึ่งก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับเช่นเช่นพิธีกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราเรียนมาก็ดีนะครับเช่นวันมาฆะมาฆบูชาวิ วิสาขบูชามาฆบูชาสาระหะบูชาเป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะนี่เรียกว่าเป็นพิธีกรรมหรือหรือว่าศาสนพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาโดยตรงนะครับนะนี่ก็คือพิธีออกพรรษานะพิธีกรรมทางออกพรรษาในสื่อหรือว่าเป็นพิธีพระใช่ไหมเข้าพรรษาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะนะนี่ก็คือ องค์ประกอบนะครับขององค์ประกอบที่ห้าของพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับนะซึ่งก็แบ่งออกเป็นสองประการอย่างที่พระอาจารย์บอกไปนั่นก็คืออ่าเป็นศาสนพิธีที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติใช่ไหมครับแล้วก็เป็นศาสนพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับนะ นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของอ่านอกเหนือจากเป็น ที่พระพุทธศาสนามีอยู่สองประการนะนั่นก็คือพิธีที่เป็นพุทธบัญญัติและก็พิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาแล้วทีนี้เรามาดูอีกว่า ลึกๆนะครับของศาสนาเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น พิธีในเรื่องของที่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติใช่ไหมครับนะนั่นก็คือพิธีบรรพชาอุปสมบทนะครับนะการบรรพชาคืออะไรนะครับการบรรพชาก็คืออการบวชสามเณรนะครับนะฉะนั้นผู้ที่จะบรรพชาการบวชเป็นสามเณรเนี่ยก็ต้องมีอายุที่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีเจ็ดขวบนั่นเองนะครับนะประการที่สองก็คืออ พิธีในการอุปสมบทใช่ไหมครับการอุปสมบทฉะนั้นการอุปสมบทก็คือการบวชพระใช่ไหมครับการบวชพระเนี่ยนะครับก็จะเป็น ผู้ชายนะครับที่มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็พิธีเข้าพรรษานะครับพิธีเข้าพรรษานะครับการจำนะครับการจำพรรษาหรือว่าจำการจำวัดของพระภิกษุสงฆ์นะครับซึ่งก็เป็นใช้เวลาเป็นเวลาถึงสามเดือนอย่างเงี้ยนะครับในการในฤดูฝนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็พิธีปวารณานะครับปวารณานะครับเป็นพิธีที่พระสงฆ์ปฏิบัติตาม วินัยของพระสงฆ์นั่นเองนะครับนั่นก็คือการกล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็คือ พิธีที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นะครับทรงบัญญัตินะครับนะก็ มุ่งหวังให้ ศาสนิกชนหรือว่าสาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่านักบวชของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับนะก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสเพื่อให้เกิดความศรัทธาของศาสนิกชนทั้งทั้งหลายนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นศาสนพิธีกรรมที่ ทรงบัญญัติไว้ในพระรามพุทธศาสนานั่นเองนะครับนะ นี่คือพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับต่อไปในเรื่องของอการทอดกฐินใช่ไหมครับพิธีการทอดกฐินนะครับการทอดกฐินกฐินเนี่ยก็แปลว่าไม้สะดึงนะครับไม้สะดึงหรือว่าไม้ที่ตัดเย็บจีวรนะครับนะนะนะก็ก็ ซึ่งก็ญาติโยมเนี่ยก็จะได้นำมาถวายในวันแรมแปดในรำวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับจนถึง เดือนกลางเดือนสิบสองนะครับนะซึ่งก็ เป็นเวลาหนึ่งเดือนในพิธีทอดกฐินเนี่ยนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับในการนำผ้ากฐินเนี่ยมาทอดถวายนะครับให้แก่ภิกษุสงฆ์นะครับในพิธีทอดกฐินนะซึ่งก็เริ่มนับตั้งแต่ออกพรรษาเป็นต้นไปนะครับนะนี่ก็เป็นพิธีในเรื่องของพุทธบัญญัติที่เกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนานะครับประการที่สองครับนักเรียนนะครับนั่นก็คือพิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนาใช่ไหมครับนั่นก็คือพิธีวันมาฆบูชานะครับพิธีวันวิสาขบูชาพิธีวันอาสาฬหบูชาหรือว่าพิธีวันธรรมสวนะอย่างเงี้ยนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เน้นเพื่อให้ศาสนิกชนเนี่ยนะครับได้ประพฤติปฏิบัตินะครับและก็ได้ได้บำเพ็ญกุศลในเรื่องของการ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับตนเองนั่นเองนะครับนั่นเองนะครับนั่นก็คือได้แก่บุญ บุญพิธีใช่ไหมครับบุญพิธีนะครับแล้วก็ทานพิธีนะครับแล้วก็กุศลพิธีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนี่ก็คือพิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนานั่นเองนะครับนะพิธีกรรมวันมาฆบูชาพิธีกรรมวันอาสาฬหบูชาพิธีกรรมวันวิสาขบูชานะครับหรือว่าพิธีกรรมวันธรรมสวนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนี่ก็ ถือได้ว่าเป็นศาสนพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับนะนะนี่ก็คืออพิธีกรรมนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ห้าของอ ทางพระพุทธศาสนานะครับในทางพุทธศาสนา ต่อไปในเรื่องของศาสนาพิธีนะครับศาสนาพิธีกรรมของทางศาสนาอิสลามนะครับศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับมีพิธีกรรมนะครับนะที่เกิดความเชื่อนะครับนั่นก็คือ ได้แก่อะไรบ้างนะครับนั่นก็คือพิธีกรรมนะครับได้แก่หนึ่งการละหมาดนะครับการละหมาดหรือว่าเรียกอย่างว่าน้ำหมาดนะครับนะครับนะเป็นการแสดงความเคารพนะครับและก็ขอพรจากพระผู้เป็นเจ้านะครับหรือว่าพระอัลเลาะห์นั่นเองนะครับนะซึ่งการละหมาดเนี่ยนะครับก็จะปฏิบัติวันละ วันละนะครับวันละห้าเวลานะครับซึ่งก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับนั่นก็คือก่อนฟ้าสางใช่ไหมนั่นก็ก่อนฟ้าสางนะครับนะก็จะขอพรจากพระอัลเลาะห์อย่างเงี้ยนะครับโอ้ นะครับนะก็ ก่อนฟ้าสางนะครับก่อนฟ้าสางนะครับนะหรือว่าก่อนที่จะ สว่างนั่นเองนะครับนะแล้วก็กลางวันนะครับกลางวันในเวลาที่สองนะครับกลางวันแล้วก็เย็นนะครับเย็นนะครับช่วงสามโมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็พลบค่ำนะครับพลบค่ำก็หกโมงนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับกลางคืนนะครับและการช่วงกลางคืนนะครับนะเพื่อความจงรักภักดีต่อพระเจ้านะครับต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งก็พระอัลเลาะห์นั่นเองนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นนะครับได้การได้เข้าใกล้นะครับนะได้เข้าใกล้ของพระอัลเลาะห์อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะได้เข้าใกล้นะครับของพระอัลเลาะห์ได้เข้าเข้าใกล้หรือว่าพบเจอพระอัลเลาะห์นะครับนะนี่ก็คือการละหมาดนั่นเองนะครับการละหมาดนะครับ ประการที่สองนะครับนั่นก็คือการถือศีลอดนะครับการถือศีลอดการถือศีลอดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการงดเว้นนะครับการบริโภคการดื่มการเสพนะครับนะเป็นเวลาหนึ่งเดือนในช่วงเดือนเดือนของเดือนรอมฎอนนะครับเดือนรอมฎอนนะครับเพื่อให้เกิดความชำระจิตใจให้ให้บริสุทธิ์ให้เกิดความอดทนนะครับนะฉะนั้นการ การถือศีลอดเนี่ยนะครับนะไม่ใช่ว่าอดทั้งวันทั้งคืนนะครับนักเรียนนะครับก็คืออดช่วงตอนกลางวันนะครับตั้งแต่ตั้งแต่สว่างเป็นต้นมานะครับตั้งแต่ฟ้าสว่างลงมาเนี่ยฟ้าสว่างฟ้าสางมาเป็นต้นมาจนถึงเวลาค่ำอย่างเงี้ยนะครับแต่พอถึงเวลาค่ำปุ๊บก็ กินตามปกตินะครับได้เพราะว่าเป็นมืดแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะถือถือว่ามืดแล้วพระเจ้าไม่เห็นละอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะนี่ก็ การถือศีลอดนะครับนะฉะนั้นก็ เพื่อชำระให้จิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยและให้รู้ถึงเรื่องของการความหิวโหยว่าเป็นอย่างไรนะครับนะเพราะว่าคนเราในโลกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีคนยากคนจนด้วยใช่ไหมครับคนยากคนจนนั่นเนี่ยนะครับคนยากคนจนนะถ้า เพื่อให้เป็นการสอนนะว่าชำระจิตใจให้บริสุทธิ์เนี่ยเพื่อให้การสอนว่า คนเราเนี่ยในโลกนี้นะยังมีคนยากคนจนอยู่มากมายฉะนั้น ถ้า ถ้าคนที่ร่ำรวยหรือว่ามีเงินทองเนี่ยนะถ้ารู้จักในการชำระจิตใจรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ว่าความยากจนมันเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับนะก็จะทำให้เกิดการ รู้จักในการแบ่งปันซึ่งซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับและนอกเหนือจากนั้นฝึกในเรื่องของความอดทนนะครับฝึกในเรื่องของความอดทนนะครับว่า ถ้าเกิดความหิวโหยขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะมีความอดทนมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ก็คือพิธีกรรมในเรื่องของการถือศีลอดนะครับถือศีลอดนะครับของพิธีของศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับนะต่อไปนะครับในเรื่องของศาสนาอิสลามนะครับนะอีกประการหนึ่งนั่นก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับการประกอบพิธีฮัจญ์การประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหลักศาสนบัญญัตินะครับเป็นหลักของศาสนบัญญัตินะครับที่ชาวมุสลิมเนี่ยจะไปรวมตัวกันในการประกอบศาสนกิจนะครับที่เมืองเมกกะนะครับในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับนะฉะนั้น ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับนะครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะครับต้องได้เดินทางไปที่เมืองเมกกะนะครับต้องได้เดินเมืองไปเมืองเมกกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับโดยมีเงื่อนไขว่า ผู้ที่จะต้องปฏิบัติเนี่ยต้องพร้อมทั้งกายทั้งใจนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินในการเดินทางไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนี่เรียกว่าการไปเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อ ให้ ได้ พบกับพระผู้เป็นเจ้านะครับนะพระผู้เป็นเจ้าโดยโดยเฉพาะการความเชื่อว่า หินสีดำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นใจกลางนะครับเป็นใจกลางนะครับของเมืองเมกกะนะครับนะซึ่งก็มุสลิมทั่วโลกเนี่ยนักเรียนนะครับทั้งทั่วโลกเลยนะครับจะเดินทางมาที่นี่นะครับในการไป นมัสการนะครับขอนมัสการพระผู้เป็นเจ้าหรือพระอัลเลาะห์นะครับนะเพราะว่าเชื่อว่า หินสีดำเนี่ยนะครับนะเป็นที่ที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงทรงประทานให้มาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนี่เรียกว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับนักเรียนนะครับนะนี่ก็คือหลักความเชื่อของศาสนาอิสอิสลามนะครับนะศาสนาอิสลามนะครับนะซึ่งก็ถือได้ว่าเดินทางไปเพื่อประกอบพิธีฮัจญ์นะครับนะแล้วก็ถือว่าเป็นพิธีของศาสนาอิสลามเป็นหลักๆด้วยนะครับนะโอเคครับนักเรียนนะครับนะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอ่าอ่าพิธีกรรมนะครับของศาสนานะศาสนา สองทั้งสองศาสนาก่อนนะครับทั้งสองศาสนาก่อนนั่นก็คือศาสนา พุทธและก็ศาสนาอิสลามนะเพราะว่า อีกสามศาสนาหลักเนี่ยเราจะไปเรียนในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้คงจะไม่พอนะครับเพราะว่าเนื้อหาก็มีเยอะพอสมควรในเรื่องของศาสนพิธีนะครับนะแต่ละศาสนาเนี่ยก็จะมีศาสนพิธีที่หลากหลายและก็เยอะพอสมควรนะครับนะฉะนั้นวันนี้เราเรียนในเรื่องของสองศาสนาหลักนะครับในในองค์ประกอบที่ห้าใช่ไหมครับองค์ประกอบที่ห้านั่นก็คือศา ศาสนพิธีนะครับของแต่ละศาสนาต่างๆนะครับนะซึ่งวันนี้เราก็เรียนทั้งสองศาสนาหลักนั่นก็คือศาสนาพุทธและก็ศาสนาอิสลามนะครับนะโอเคครับลูกนะครับก็ฐานี้ก็ขอให้ลูกทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับตั้งใจเรียนให้มากๆนะครับสำหรับโรงเรียนวัดดอนเมืองทหารอากาศอุทิศของเราทุกๆคนนะครับโอเคครับขอให้ทุกคน ตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเทอมสุดท้ายแล้วนะครับและฝากอีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จะส่งลิงก์นะครับในข้อสอบให้พวกเรานะครับซึ่งก็จะมี ลิงก์ข้อสอบอยู่ทั้งหมดห้าหน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะครับข้อขอให้ทุกคนเนี่ยได้ทำด้วยนะครับลูกนะนะครับไม่ว่าหลายหลายคนไม่ได้เข้าเรียนสดเนี่ยนะครับก็ฝากด้วยนะครับนะฝากให้ไปทำด้วยนะครับนะเพื่อที่ เกรดหรือว่าใบปพเนี่ยจะต้องต้องออกแล้วนะครับนะโอเคครับลูกนะครับวันนี้เราเจอกันเท่านี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอสวัสดีครับ